เอาละครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Farming simulator 19 อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เราพาคุณผู้ชมเนี่ยมาเลี้ยงหมูหนึ่งวันนะครับผมอ่านี่เลยครับ ซึ่งหมูที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับก็จะเป็นหมูของผมเองอ่ะนะทุกคนนะพอดีผมมาเปิดฟาร์มหมูใหม่นะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยนะครับไปเอาหัวอาหารมาให้หมูกันนะครับผมอ่าก็ตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มนะครับ ซึ่งรถเราเนี่ยจอดอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราวับมาก่อนนะครับอ่านี่เลยน้อยเกมอยู่ไหนเอ่ยนี่ไงครับอ่าวันนี้เรามากับน้อยเกมนะ เดี๋ยวรถที่เราจะใช้ในการขนหัวอาหารหมูนี่ก็จะเป็นรถอ่าเขาเรียกอะไรวะอ่าสิบล้อพื้นเรียบหรือเปล่าเออสิบล้อพื้นเรียบนั่นแหละประมาณนี้แหละนะเออคอกตัดคอกอะไรก็ไม่รู้แหละนะครับ <laughs> เป็นล็อกกี้นะครับผมอ่าฝาแฝดแฝดคนละฝาฝาคนละแฝดนะครับนี่เลยเดี๋ยวโรงงานที่เราจะมาเอาหัวอาหารนี่ก็จะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางผ่านพอดีนะพอเราขึ้นเสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วก็แบบจะตรงมาตรงนี้แล้วก็มาเลี้ยวขวาตรงนี้แล้วก็ตรงมานี่เลยนะครับอ่าอยู่ไม่ไกลไม่ไกลนะฮะไปเกมเอ้ยขึ้นรถผิดคันว่ะ
ไปพี่
<laughs> ผิดคันผิดคัน
พี่ไม้เขาสตาร์ทให้แล้วเขาใจดีสตาร์ทให้เราไงแล้วเราก็ไม่รู้เรื่องเราไปดับเครื่องไง
ไม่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 คือ
<laughs> แล้วเราก็ต้องมาสตาร์ทอีก
<laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้แบบสตาร์ทผิดคันเมื่อกี้ขึ้นผิดคันเออมันจอดใกล้กันเนาะ
ตรงไปเหรอพี่
ใช่ครับผม มาแล้วฮะ ตามมาเลยเดี๋ยวเราไปอุ้ย
เอาเอาพี่ไม่ทำอะไรอะพี่เอาเอาโดนผมอัดดูพี่
อุ้ยชนปั๊ม อู้ใจเย็นใจเย็น โอ้ไม่ชินรถใหม่ฮะไม่ชินรถใหม่นะครับผม
ตายไปแล้ว
โอ้ย
ตายแล้วลูกพี่เออ
<laughs> โอ้ช่วงนี้ช่วงนี้นอนน้อยหน่อยครับช่วงนี้นอนน้อยนะฮะ <laughs>
แต่ไม่นอนน้อยครับผม
นี่
โอ้
ทีเด็ดทีเด็ดถัง ถังห้อยท้ายรถครับ <laughs> นี่ โอ
พี่รอผมด้วยรอผมด้วยผมต้องตีวง
้ ไม่ใช่ไม่ เฮ้ยเฮ้ยทำไมรถพี่ไม่เหมือนไม่ใช่รถใหม่ยังไงไม่รู้ว่ะพวงมาลัยมันเร็วเหลือเกินว่ะเกม อะไรวะ เออเนี่ย
พี่ว่าพี่ไม่ขี่รถใหม่ผมยังตีวงไม่ยังตีวงไม่พ้นเลยนี่
เออนี่พี่มาถึงไอ้โรงงานแล้วนะเกมเฮ้ยไม่อะไรวะเนี่ย
ตาย
เฮ้ยเกมพี่ว่าไม่ใช่แล้ว
เอออะไรมันคืนช้าพี่
ไม่ใช่
<laughs>
พวงมาลัยมันเร็วเว้ยคันนี้
เออ
จริง
ไม่ไหวเลยพี่ไม่
พวงมาลัย พวงมาลัยมันเร็วมากเกม เออพี่ชนสองสามรอบแล้วนะนี่ตั้งแต่แบบ
ผม
ขึ้นมานี่ อันนี้รถเปล่าพี่สิบสองตันนะ
เอาไว้ ผมต้องตีวงอะพี่ไม่ตีวงเข้าไม่ได้อะรถผมอะ โอ้ชนรั้ว
สิบสองตันอะ สองตันครับ
เราต้องตีวงนะทุกคนนะ
ไหนมีโฟลิฟหรือเปล่าอ๋อนี่ไงโฟลิฟ
รอผมด้วยพี่
นี่เดี๋ยวเราจอดจอดลายนี้ พี่ว่ารถพี่มันเลี้ยวแปลกๆว่ะ <laughs> อะไรวะ
รถผมรถผมน้ำหนักอ่า ยี่สิบหกตันพี่
เอ้ย หนักอันนี้เปล่าอ่าหางล้อเบรกหรือเปล่า
จริงๆหนักสองตันอะไรพี่ผมบอกยี่หกไว้ก่อน <laughs> สองพันโลเท่ากับสองตันใช่ไหมพี่พันโลเท่ากับหนึ่งตันใช่ไหมพี่
เดี๋ยวไปนึงนะ ใช่
งั้นรถผมหนักแค่สองตันเองพี่ เราต้องถอยเข้ามานะทุกคนนะ
นี่โอเค
เรากลับรถก่อน
แล้วก็เดี๋ยวเราเปิดอ่าฝาด้านข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาโฟลิฟเนี่ยนะครับเข้าไปตักหัวอาหารขึ้นนะครับผม ดูพี่น้อยเกมเขา
พี่ยาโฟกลิฟเลยพี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเอาโฟกเดี๋ยวผมจะเอาโฟกลิฟไปไว้เออเดี๋ยวผมจะไม่ใช่เดี๋ยวผมจะถอยรถผมไปไว้ตรงโฟกลิฟเวลาพี่ขับออกมามันจะได้ง่ายมันตรงเข้าเลย
<laughs> พี่น้อยเกมเขาถอยรถใหญ่เลยอะ
มันต้องถอยพี่โอ้โหรถผมเป็นหัวลากเนาะ
มา
พี่ไม้เขาบูบี้อ่ะทุกคนพี่ไม้เขาบูลลี่เราอ่ะ
บูบี้อะไร บูบี้อะไรยังไม่ได้บูบี้ใครเลย ตายละ
เออ
โอ้ย
พี่ไม้เขาบูบี้เราแล้วทุกคนนะ
ชิบหายละ ขับโฟลิฟแม่งคือแบบยากมากเลยนะจริงๆอ่ะเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยสำหรับผมเนี่ย
ได้ กดมันไป กดข้างหน้าพี่
ใช่ไหมทำไมโฟลิฟมันเป็นแบบนี้วะ มาเกม
นะพี่ ให้ผมให้ผมขับไหม นั่นแหละตรงเลยพี่ได้แล้วได้แล้วอ่าได้แล้วยกขึ้นเลยพี่ยกขึ้น
นี่ อืมโหเดี๋ยวเกมเกมไปรอยกลงหน่อยนะ
อะไรนะพี่
เกมรอยกลงหน่อยนะ
ได้ครับผมได้ครับไม่มีปัญหา
พี่ขับพี่ขับโฟลิฟไม่ค่อยเก่งอะเลย อ่า
<laughs> ยกขึ้นเลยพี่
โอเค
อ่า
สวยงาม
ตรงครับผมตรงเลย
ตัวยังเอ่ย ตัวยังเอ่ย
ตรงไปอีก ไปอีกโอเคพี่ยกพี่พี่ไม่พี่พี่ยกขึ้นอีกพี่ยกแขนพี่ขึ้น พี่ยกแขนขึ้น
แบบไหนวะแบบแบบนี้ใช่ไหม
อ่าใช่พี่
เฮ้ยถอยไม่ได้
ยกขึ้น
ถอยไม่ได้
ยกขึ้นนั่นแหละพี่ถอยเลย
ไม่ได้ติด
กดลงพี่พี่กดลงพี่กดลงเพราะว่าผมผมจับไม่ได้
แต่เกมเกมจับได้ปะไม่ได้เหรอ
จับไม่ได้พี่มันมันอยู่ในรถมันจับไม่ได้พี่ อะไรเอ้ยเราถอยเลย
ถอยมาได้ถอยมาได้ <laughs> ถอยมาได้ถอยมาได้ อึนอึน
เดี๋ยวผมกดลัดเอามาพี่เดี๋ยวผมกดลัดเอาอ่ะ
เออไม่อยู่อ่ะ
ไม่เออ เอาแล้วเออออกแล้วออกแล้วพี่ออกแล้วออกแล้วออกแล้วขยับละ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองขับดูพี่
เออเกมลองขับดูพี่ขับไม่เก่งว่ะ ไหนดูดิ
อ๋อ
เฮ้ยเออ
นี่ไงพี่
ทำไมมันง่ายอย่างวะ เกมขับไอ้มันดูง่ายอย่างเลยอ่ะ
เออ
พี่ขับแล้วแม่งดูยากไปหมดอ่าเกมขับเลยแล้ว
เออ
ไปไปไป
อ่าผมเดี๋ยวเราขับนะทุกคนนะเออเฮ้ยรถเราหมุนหมุนหมุน
<laughs> โอ้ยใจเย็นนะ จริงแล้วไม่ใช่หรอกนะครับเราแบบเราหลอกน้อยเกมนะทุกคนนะให้ให้มาขับโฟล์คลิฟต์นะฮะเราขี้เกียจ
ไม่เชื่อผมพี่ไม้ขับไม่เป็น
เออ <laughs> เอ้ยแทงไม่โดนอ่ะโอ้โห เฮ้ยโอเค
แป๊บนึงนะพี่ผมผมทำความเข้าใจกับมันก่อน
ไปนะฮะ เอา
ผม
<laughs>
อ๋อแบบนี้แบบนี้วัดขึ้นอ่านี่นะ
เฮ้ยเกรดเอด้วยว่ะอาหารหมูเกรดเอ สุดยอดปะล่ะ เฮ้ยพี่รัดเชือกพี่รัดเชือกก่อนไหม
ครับผม
นี่รัดเชือก
รัดก่อนเลยก็ได้พี่
โอเคพี่รัดแล้ว
ไม่ได้เอาเรียงกันใช่ไหมพี่ ต่อกันแบบนี้ใช่ไหม
ก็ ใช่เอาไปสักสองสามพาเลทก็ได้รถพี่อ่ะใส่เยอะก็ไม่ดีนะรถใหม่นะ
เออ
ประกอบใหม่ประกอบใหม่
เดี๋ยวพี่จัดเลยเดี๋ยวพี่จัดเอาเนี่ยมัน
ได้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 
มันจะโดนเสาดำ
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเกมวางเลยก็ได้เดี๋ยวพี่จัดเอง
โอ้ยลืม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 แนว เออปึ๊บปึ๊บโยกไปข้างหน้า โยกโอ้ถอยเออเราลง
นี่โอ้ยโอ้ยล่วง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 เฮ้ยไม่ล่วงว่ะ
เอ้ย
เฮ้ยฝีมือว่ะ
โอ้โหคนขับ คนขับเขาฝีมือเนาะ
เฮ้ยต้องยกให้เลยครับผมเดี๋ยวรอบหน้าเกมขับเลยนะ
เอ้ย
เกมขับเลยเกมขับเลยรอบหน้าเนี่ยเออฝีมือจัดนะฮะ นี่ใส่ได้อีกประมาณสองพาเลท รถพี่
โอเคครับผม
เจิมหน่อยเจิมหน่อยก็พอดีแหละรถเกมใส่ไปใส่ไปคนละสองเนาะ
เดี๋ยวผมตั้งลำใหม่ดีกว่า
เฮ้ยเกมจะ เกมจะใส่ไปแบบนี้เลยเหรอได้เหรอ อ๋อนึกว่าจะเอาไปทีสองเลย
ไม่พี่เมื่อกี้มันติด
ตกใจ
เออ เมื่อกี้มันติดครับอืม
นี่โอ้โหต้องยกให้อ่ะมือหนึ่งเลยอ่ะขับโฟล์คลิฟต์เนี่ย
เอาคนเขาชำนาญการเนาะพี่เนาะผู้ชำนาญการพิเศษโอ้ยล่วงล่วงล่วง
เฮ้ยยังยังยัง
เอ้ยยังซุก ยังเสียวเข้ามาได้อยู่โอ้โห
เออ
โคตรสุด
ไม่ฟุก
เอ้าเขาฝีมือล้วนๆพี่พี่จะว่าฟุกไม่ได้นะแบบเนี้ย
ปั้งโอ้โห เอานั่นแหละเออ
อ่าเอาไป
ไปด้วยไปด้วย เออเออไปแล้วไปแล้ว
เออ แป๊บนึงนะพี่
ครับ
เอ่ออันนี้อันนี้งัดมาข้างหน้า
ไหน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  มีสับสนเอาน่าน่าไปแล้วไปแล้ว จับไม่ได้ด้วย
แป๊บนึงนะพี่
เอาแล้วเจอปัญหาแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวพี่รอดูพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอดูนะ อืม
เอาดู แมวโอ้ รุนแรงว่ะไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
อืม
เบรกเอ้ยเกือบหลุดแล้วเก็บเทได้ไหมแบบเอียงเอียงอ่ะเอียงแค่วลงอ่ะ
อืมเออ
เอียงแค่วอ่ะเอียงแค่วอ่ะ
นี่นี่นี่พี่
ไม่ออก
มันไม่ลงว่ะแป๊บนึงนะทุกคนนะ
มันไม่ออก ทำยังไงก็ไม่ออก
เออ
ไล่ยังไงก็ไม่ออก
เออ ดัมไม่มี damage หรือไงเนี่ย
เฮ้
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบิดเดี๋ยวผมบิดออกเดี๋ยวผมบิดออกเอา
ยไปแล้ว
เฮ้ยมันไม่ลงจริงๆนะทุกคนนะ
ไม่เกมเทเดี๋ยวพี่จับยกใส่เลยดูทรงละ
อ่ะเดี๋ยวเรายกใส่ดีกว่านะทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยวผมอ้าอ้านี่ออกอ้าออกอ้าออกให้หลุดเลย เออ
มันไม่หลุด
เออ
หลุด <laughs> มันลงยากลงเย็น
มันไม่หลุดอะทุกคนใช่มันไม่ลงอ่ะมันมันไม่มันไม่ตามแรงจีของโลกเลยนะทุกคนนะเกมนี้
ดูดิเอาเชี่ยแล้วลุทะลุ
เอาเอาเอา
ถอยก่อนทะลุแล้วเกม
ขาดขาดแล้ว
ทะลุแล้วขาดแล้ว โอ
ช่างเถอะพี่ไปเราไปจับยกขึ้นดีกว่าพี่
้ ไป เอาใหม่ดีกว่า
นั่นแหละครับทุกท่านผู้ชม
โอ้ยสม สมจริงได้แป๊บเดียวเองว่ะ เอ้าไปไหนละโอ้ยกระเด็น สมจริงได้แป๊บเดียวเองโอ้อะไรมา
เพราะว่าเกมนี้มันไม่มี
เกมทำไม ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
อะไรพี่
นี่ เฮ้ย เดี๋ยวเราขึ้นไปจัดนะครับ มาเกมเอาไป
หมู
สี่ใช่ไหม
ผมเอาไปหมดเลยเนี่ยที่เท่าที่เหลือนี่ผมเอาไปหมดเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พอแล้วทั้งนั้น
อ๋อผมติด
นี่ใส่ไปสามอันนะฮะ เออไม่ต้องใส่เยอะ ไปเดี๋ยวเราไปดูช่วยน้องเกมหน่อย
โอ้ยผมแน่อายไอายช่วยคอยแน่
เกมมันเวลาพี่เดินอ่ะมันแบบชอบอันนี้ว่ะ
แต่พี่มันกระตุกเหมือนกันเลยมันเป็นแบบมันเป็นโมเดลอันนี้
มันเราต้องจับให้โดนอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวรัดเลย
นี่ ฝากร้านเลยพี่ผมเอาอีกอันสุดท้ายไป
ไอ้เหลือสุดท้าย นี่โอ้โหเอารถเทรลเลอร์มา ใส่ได้แค่สี่อัน <laughs> เฮ้ยจริงๆมันหนักอยู่นะเนี่ยมันเป็นแบบอาหารหัวอาหารหมูอ่ะทุกคนแบบเต็มนี่เลยอ่ะ เนี่ย
อ่ารับครับผม
เอามา อ่ะรัดแหละ
โอเคครับผมไป ไปดีกว่าพี่
ไป อ่าคุณปู่เรา แต่เวลาออกงาน ไปเดี๋ยวพี่ต้องทำแบบทำความทำความชินกับรถพี่ก่อน พวงมาลัยเร็วว่ะคันนี้
พี่นำเลยพี่ นำเลยพี่พี่นำเลย
ไอเกมพี่ว่า พี่ต้องขับภายในว่ะคันนี้ซูมเว้ย โอ้เสียงเบรกลมดังว่ะ
นำพี่ นำไอ้น
ได้เลย ได้เลยโอ้โหแม่งภายในแม่งแจ่มว่ะ มาเดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักดูเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ำครับผม
เท่าไหร่วะ
ห้าร้อยห้าร้อยโลพี่
เฮ้ยสิบสี่ตันเอง
ของผมน้ำหนักเท่าเดิมเลยรถผมอะ
เฮ้ยไม่เกินไม่เกินของพี่ไม่เกิน ไปเดี๋ยวซ้ายครับผม
เลี้ยวซ้ายเหรอพี่ผมต้องตีวงอีกแล้วเลย
ไปฮะ
วัยรุ่นเทสลา ทุกคนเราตีวงแล้วผมรถเราต้องตีวงกว้างหน่อยนะทุกคนนะ
โอ้แรงเหมือนกันนี่หว่า
รถข้างหน้ามาไหมพี่
ฮะมาเลยมาเลย
รถข้างหน้า
เฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ยดูพวงมาลัยพี่ดิเกมแบบมันโคตรไวเลยอะ
<laughs>
จริงไวจริงโอ้รถเกมจะแซงแล้วว่ะ เฮ้ยแรงจริงแรงจริง
รถผมมันแรง พี่ไปทางไหนเราต้องไปทางไหนเนี่ยพี่
เออเดี๋ยวเราตรงไปครับ ก็เดี๋ยวเราไปเลี้ยวเลี้ยวขวา เออบรรยากาศดีนะเกมแบบนี้ ดูดิเฮ้ยซ้ายมือนี่คือแบบบรรยากาศดีมากเลย
เออ ดีจัด
จริงๆเฮ้ย
มีเขียวนะทุกคนเนาะ
ป่าข้าวโพด เกี่ยวข้าวโพดไหมเกมเพิ่งเกี่ยวไปเมื่อวานเนี่ย
<laughs> ไม่เกี่ยวไปพี่ไม่ไหวคนดูไม่ชอบ
โอ้ เฮ้ยวิ่งดีว่ะ
เอาผมชนนกตายเนี่ย
เกมจี้ตูดพี่ขนาดนี้เลย รถพี่มันช้าขนาดนี้เลย
รถผมมันแรงอะพี่
โอ
ตอนนี้ผม้
ยต้องขอโทษหลายๆนะรถที่รถเราไม่แรงอะนะ บาวาเกม
ไปทางไหนพี่
เบรกเชี่ยแล้วแม่งเบรกไม่อยู่อ่ะรถคันนี้
เออ ไปทางไหนพี่
เดี๋ยวขวาครับผม แม่งรถเบรกไม่อยู่
โอ้ยตีวง นี่ผมต้องตีวงแล้วทุกคนนะ
แมปนี้ทำไมมันรกจังเลยวะมีแต่หญ้าเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับผม หมู่บ้านร้างพี่
รกมากเลยอ่ะดูดิ
เอาพี่เพิ่มความเร็วพี่
โอ
เฮ้ย้
โดนจี้ตูดโอ้พี่ก็ว่าอยู่ทำไมรถพี่วิ่งดีจัง
เออ
เกม เงี้ยว
โอ้แล้วพี่โอ้ย
โอ้ โอ้พวงมาลัยเร็วๆอยู่
พี่ไว้รถ พี่ไว้รถมาไม่บอกกันเลย
โอ้เกม เกมจี้ตูดพี่ขนาดนี้
เออพี่ไม่บอกผมอ่ะเออรถมาข้างหน้า ไปครับผมไปครับ
ไม่แล้วอันนี้ไงแบบพวงมาลัยพี่มันเร็วด้วยไง
ทำไมคิดจะเลี้ยวก็เลี้ยวผมไม่บอกกันเลยนะทุกคนนะ
ไม่พวงมาลัยพี่มันเร็วพี่หักนิดเดียวอ่ะมันไปโคตรไว
โอ้ โห
มามาเกมจี้ตูดพี่มา แฮปปี้
ไม่เป็นไรพี่ผมเห็นอยู่อ่ะแล้วผมก็โอ้โดนเด็ก
ชนไหมโอ้ <laughs> บอกแล้วเห็นอยู่เป็นไงเรียบร้อย อู้เกมแม่งบรรยากาศดีจริงนะเนี่ยเรามาไถไร่สักวันไหมอ่ะ
ได้ครับผม แบบนี้ต้องออกแบบนี้ต้องให้พี่ไม้ออกรถไถใหม่แล้วล่ะนะทุกคนนะให้พี่ไม้ทำรถไถให้นะ
เนี่ย พี่ก็เอาคันเดิมแล้วมาทำให้พี่ก็เอาคันเดิมมาทำให้อ่ะ
<laughs> ใช่ป่ะพี่ เออ
<laughs> เอาสีอะไรสีชมพูอ่ะ
<laughs> ไม่ยันมาพี่เอายันมาสีแดง
โอ้
โอ
โห
้
แมปใหญ่อยู่เหมือนกันนะ นี่ขับมาตั้งนานแล้ว
อีกไกลไหมพี่
ก็ประมาณอีก ห้ากิโลหรือเปล่า
หา
ไม่ถึงถึงแล้วถึงแล้ว
ข้างหน้าเหรอพี่
ขวามือขวามือขวามือใช่ครับ
อ๋อใช่ใช่แล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่เราถึงฟาร์มหมูแล้วนะทุกคนนะ
ใช่ฮะโอ้นี่ไง
อ่านี่ไงครับผม
นี
ไป
่ ลงตรงไหนดีอ่ะ
เอาลงไว้
มันให้ลงตรงไหนวะ ตรงนี้ป่ะ
ไม่มีโกดังเหรอพี่
นี่ไง ตรงนี้เปล่า
เอาลงตรงนู้นเหรอ
หืม
ตรงนี้เหรอ
นี่แหละพี่ป่ะ
โอเค
จัดเลยเอาหัวอาหารหมูเนาะ แบบ นี่จับยกลงแบบเนี้ย
อูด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 เอาไปกินอูด
โอเคยกแบบนั้นเลยเอาจัดไปเขาให้ยังไงวะ
เอาไปกิน
ไม่ใช่แม่งยกใส่หัวหมู
เออ เออ หมูปีนพี่หมูปีนเฮ้ย
<laughs> โอ้ ไอ้ยกใส่หัวหมูอ่ะเมื่อกี้อ่ะยังดีไม่ตาย
เฮ้ย อ่าเสร็จแล้วผม
เอาไปเอาไปกินนี่
<laughs> แจกกินเองเลยนะ
หยอดหยอดหยอด อันนี้เป็นหัวอาหารหมูจริงๆนะอ่านดูครับทุกคน pig food หัวอาหารเกรด เอ ด้วยนี่วิธีการเลี้ยงหมูของผมนะ อุ้ยวิ่งโยนใส่หมูอีกแล้วอ่ะ หมูดีหมูไม่ตายก็เกือบเป็นหมูหันนะเนี่ย
อ๋อ <laughs> ได้เป็นหมูหันใช่ไหมพี่
ใช่ใช่แล้วก็เหลือเหลือน้ำอ่ะยังไม่มีรถส่งน้ำเลยเดี๋ยวเราต้องทำรถส่งน้ำและในอนาคตนะครับก็เราติดตามแล้วกันนะครับผมอ่าคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม
<laughs>
อ่าเอาแบบเอาหัวอาหารมาส่งให้หมูนะครับ นี่ฮะก็ถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อน <laughs> นะครับผมสวัสดีครับ